สวัสดีกล้องค่ะ ตอนนี้เรากำลัง transfer คลิปนะคะ เข้ามาในโทรศัพท์ เป็นคลิปที่เราถ่ายไว้ แล้วไม่ได้ตัด ทุกคนจะบอกว่าเราเป็นคลิปดองแบบ คือตอนเนี้ยอันเนี้ยน่าจะเป็นแบบ vlog 7 vlog 8แล้วอะแต่แบบตอนเนี้ยเราตัดลงไป vlog 3 ตอนนี้แบบว่าน้องเขาแบบขยันขันแข็งมากเลยนะคะ Oh my god โอเคพรุ่งนี้นะคะ มีงานจะต้องส่งนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะทำงานที่จะต้องส่งพรุ่งนี้ก่อนนะคะ แล้วก็เปลี่ยนเป็นเสื้อแบบนี้แล้ว ตอนแรกเราใช้เป็นแบบนี้ อันนี้ของมูจิทุกคนแล้วมันแบบมันหลุดว่ะ มันเก็บไว้ไม่ได้เหมือนมันต้องฉีกไปเลยแล้วเราแบบเราชอบเก็บอะแล้วมันเก็บไม่ได้ก็เลยแบบ Shopee อนิเมะตอน โอเคอนิเมะตอน ค่ะก็ตั้งแต่คลิปนี้นะคะก็จะเป็นเหมือน Vlog ยาวๆนะคะ หลายๆวันติดกันเนาะเป็นการทำงานของเรานั่นเองนะคะ เพราะว่าเราไม่ค่อยมีเวลาตัดเป็นแบบอาทิตย์ต่ออาทิตย์เหมือนเดิมแล้วนะคะ เพราะว่างานมันค่อนข้างที่จะถาโถมเนาะเราก็เลยตัดเป็นแบบนี้เอานะคะนี่คือเป็นแบบว่าเป็น Vlog ที่แบบมีแต่ทำงานนะคะ คือแบบมีแต่การบ้านอย่างเดียวมีแต่งานแบบเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดนั่นเองนะคะทุกคน ก็เนี่ยเราชอบทำงานตอนกลางคืนแล้วก็นั่นแหละแล้วเราก็ <laughs> ตาฝ้าฟางค่ะ เราไม่ควรเอาเป็นเยี่ยงอย่าง แล้วเราก็ดูเมียงูไปด้วย my god <laughs> ก็ในส่วนของงานนะคะ งานนี้นะคะก็จะเป็น ยูโรเค้กนะคะ เป็นการออกแบบรสชาติใหม่แล้วก็แพ็กเกจใหม่นะคะ แต่ว่าอันนี้คือสลับมาทำงานอื่นก่อน เพราะว่า หัวตันๆตื้อๆในงานเมื่อกี้นิดนึงนะคะ ก็ยูโรเค้กเนี่ยก็คือจะเป็นคล้ายๆงานกลุ่มเนาะ ก็คือจะเป็นกลุ่ม4คนแต่ละคนจะได้แต่ละภาคนะคะ เราเนี่ยได้ภาคอีสานมานั่นเองนะคะ เราก็จะต้องออกแบบให้มันเหมือนเป็นรสชาติประจำถิ่นประจำภาคอะไรอย่างงี้เนาะ อันนี้ก็คือเป็นสภาพเรียนออนไลน์ในทุกๆวันของฉันนั่นเองนะคะ โดยคาบเช้าก็จะเป็นสภาพนี้นั่นเอง
การบ้านนะคะเด็กๆการบ้าน
อยู่เราอีกแล้ว
อ่าไปที่เว็บไซต์ RPS นะคะพร้อมยังพร้อมยังเช็คชื่อยัง
สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีค่ะ ก็คือ จากการที่แบบว่าเขาสั่งงานเพิ่มนะคะ แชทแตกมาก เพราะว่างาน วิชานี้แม่งแบบ เยอะมากนะคะ โคตรแบบโคตรน่าปวดหัวเลย เรื่องจริง เรื่องจริง
ชนะมนมาหรือยังคะ ชนะขาอ่ะ ยกมือแล้วนะ ใช่ไหม ชนะค่ะ ค่ะชนะรินพัฒน์
ไม่แพ้ค่ะ
นัทโม
Oh my god.
โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะครูอยู่ลาดกระบังเนาะ เพราะว่าเมื่อคืนครูไปส่งเพื่อนไปเรียนต่อนะคะ ครูก็เลยมาแวะนอนนะ อ่ะ ชื่ออะไรคะ อลิชาค่ะ ใครนะคะที่เปิดกล้องไม่ได้นะคะ กดยกมือค่ะ โอเค กดยกมือไปก่อน อ่ะ พร้อมนะ
<laughs> เข็มแรกใช่ไหม <chuckles> นิดนึงนะ ถ่ายได้นะ ไม่ต้องตื่นเต้นนั่งสบายๆเนาะ ไม่ต้องเกร็งนะคะ เรียบร้อยค่ะ
สวัสดีค่ะ นี่คือช่วงพักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่นั่นเองและจริงๆนะคะใน vlog ส่วนประกอบของ vlog นี้นะคะ จะมีแต่งานแต่ว่าเรามาคั่นกลางนิดนึงนะคะ เพราะว่า เราตื่นเต้นมากนะคะ เราสั่งของมานะ แล้ววันนี้นะคะ ก็คือมาส่งแบบเยอะ มาส่งพร้อมกันหมดเลย ซึ่งตื่นเต้นนะคะ ก็เลยจะมา unbox คือแต่ว่าเราคิดมาสักพักแล้วนะคะว่าอยู่ดีเราอยากดูแลตัวเองมากขึ้น เพราะว่าช่วงนี้เราดู อะไรต่างๆเรารู้สึกว่าแบบเราโทรมจังอะไรอย่างนี้นะ ก็เลยแบบว่าไปสั่งเขาเรียกอะไรเป็น คอลลาเจนมานะคะ ซึ่งออกมาคือจริงๆแล้วกล่องน่ารักมากนะคะ สติกเกอร์ก็คือ น่ารักมากๆอีกนะคะเราดูไว้หลายแบรนด์มากเลยเนาะ แต่ว่าสรุปสุดท้ายนะคะ ก็ได้เป็นของอนาคอลี่นะคะ ได้ของอนาคอลี่มานะคะ เพราะว่าเขามีของแถมเยอะมาก อันนี้เป็นน้ำหอมที่เขาให้เลือกมันจะมีเป็นกระปุกนะคะ เป็นกระปุก เป็นน้ำหอม แล้วก็ที่หนีบผม แล้วก็อะไรสักอย่างนะคะ ก็ไปหาดูเอาแล้วกันนะคะทุกคน เขาไม่ได้สปอนนะคะ เราซื้อมาลองใช้เอง อันนี้คือเพิ่งได้มาเลย พอได้มาแล้วเนี่ย เราก็เลยแบบตัดสินใจว่าเราจะถ่ายอันนี้นะคะ โอ้ยมีสติกเกอร์ด้วย ปุ๊กปิ๊กมาก แต่เราเลือกนานมากนะคะ แต่เราตัดสินใจซื้อร้านนี้ เพราะว่า เราอุดหนุนงานอาร์ตนะคะ เราพยายามจะให้ความสำคัญกับงานวาดของไทยนะ เอ้ยแต่มันเป็นอย่างนี้ไม่น่ารักมากเลย อันนี้เป็นกลิ่น Baby My ครับ เป็นกลิ่นแป้งเด็ก น่ารักจัง กล่องมันน่ารักมากเลย กระปุกน่ารักมากเลย อันนี้เป็นกลิ่นพีชค่ะ อุ้ยน่ารักมาก นี่นะคะ เราจะแปะ พิกัดไว้ให้เนาะ เหมือนกินขนมอะ พวกเคยกินไอ้นี่ไหม โยโย่อะ โยโย่ อันนี้เรายังคิดมื้อเย็นไม่ออกนะคะ ก็เลยจบด้วย แก้วมังกรที่เรา บอกไว้เมื่อตอนบ่าย ไม่กินนะคะ นี่แหละข้อดีของการที่ที่บ้านขายผลไม้ ก็เรารู้สึกว่าการจุดเทียนหอมแล้วทำงานไปด้วยเนี่ยค่อนข้างจะ ทำให้มีสมาธิมากขึ้นนะคะ และอันนี้นะคะเราก็เป็นวันเสาร์อาทิตย์เนาะเราก็มาช่วยที่บ้านขายของอยู่ที่ตลาดนะคะแล้วก็เลยเอางานมานั่งทำด้วยนี่คือพ่อกำลังเห่อกระรอกนะคะ หมอนทอง หมอนทองก็มานั่งป่วนเราแล้วก็นั่งเฝ้าเราอย่างนี้นะคะทั้งวันเลย น่ารักมาก ก็สำหรับ Vlog วันนี้นะคะก็คงจะต้องขอลาไปเพียงเท่านี้นะคะแล้วเจอกันใหม่ คลิปหน้านะคะ เพราะว่าในตอนที่ตัดอยู่นี้ก็คือแบบ หมดแรงมากๆนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย ลาไปด้วยหมอนทอง